วันนี้เราจะมาแต่งหน้าในห้านาทีกันนะคะ ทำไงถึงจะได้ลุคนี้ไปชมกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็ห้านาที เห็นไหมเอ่ย เริ่มเลยนะ iope ค่ะ คีย์ของการแต่งหน้าภายในห้านาทีเนี้ย เราต้องดูปัญหาผิวของเราเป็นหลักค่ะ ว่า ถ้าสมมติว่าผิวดีอย่างเงี้ยก็แค่ทาแป้ง ผิวดีแต่ตาตีก็แค่ทาแป้ง ตาโตแต่ผิวไม่ดีก็ไปเน้นที่ skin ส่วนของแพทต้องเน้นทุกส่วน <laughs> คอไว้ไปทาในรถเอานะ โอ้ยชิวๆเวลาอีกตั้งนานตั้งห้านาทีเนี่ย เสร็จแล้วก็ สำหรับใครที่ผิวมันเนี่ย เราก็ต้องเติมแป้งลงไปนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เซ็ตตัวมัน แล้วถ้ามีที่ปกปิดมากอย่างเงี้ย มีจุดที่ต้องปกปิดมากก็ ใช้แป้งผสมรองพื้น ไม่ต้องหนานะ แค่ตบๆไปให้มันเซ็ต จะพูดทำไมเนี่ย อุ้ย สงสัยว่าทำไมควักแป้งเยอะจัง เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว สามนาทีแล้ว ต่อไปก็คิ้วค่ะ คิ้วใช้ mascara ปัดคิ้วของ etude นั่งห้องนี้แสงไม่ค่อยดีอ่ะ แต่อยากถ่ายวันนี้ น่ารักแหละมั้ง Naked One หรือ Naked Original ใช้สี Smoke ไปค้นในเน็ตเอาเองนะว่าสี Smoke คือสีอะไร แล้วก็ตาล่างใช้สี Sidecar ใช้คนละนิ้วกันนะคะ เละ เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้วอะ ทำไมมันเร็วจัง เห่ากันเปล่าวะ เหลืออีกหนึ่งนาที อันนี้ของ Intuit สีน้ำตาล สามสิบวิ ลืมปัดขนตา เสร็จแล้วค่ะ